นี่ต้นคูณ โอ้ย เขาง่ายนะทุกคนดู นั่นน่ะ คมจัดเลยเห็นไหมเนี่ย นั่นนะครับ นี่คือต้นคูณนะครับ หลายคนจะหามาไปหาตัดอะไรที่หาตัดแต่แนวง่ายๆถือว่าดิ นี่เลยนะครับ ผมนี่คือต้นคูณเลยนะครับ เอามาตัดให้เบิ่งเลย นี่ตัดไปบ่ไปนี่เห็นบ่ครับนี่ สุดยอดอีหลีนะครับ ของการคม แน่นอนนะครับ นี่คือกรรไกรตัดแต่งกิ่งด้ามยาวทุกคน เป็นแบบชนิดคมพิเศษนะครับ นี่ดูกรรไกรนะครับ กรรไกรเขาจะเป็นใบเหล็กมีดอย่างดีนะครับ เคลือบเทฟลอนมาให้ด้วยนะครับ ผมเขาจะเซาะร่องฟันมาให้อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมนี่เอาไว้ตัดกิ่งได้ง่ายๆนะครับ ทุกคนนี่มันก็จะคมตลอดที่สำคัญนะครับ สามารถปรับระดับได้ 5 ระดับ 1 2 3 4 5 ระดับอย่างนี้นะครับทุกคน ปรับเอาไว้แบบเวลาเราไปเจอไอ้ตัวไม้ที่มันแบบยากๆอะนะไอ้อย่างนี้เราก็สั้นๆอย่างนี้เราก็ใช้งานก็ได้นะครับทุกคนดูดิ นู่นนะ โอ้ยเขาปันยัง ตัวเสียงเนี่ยหมดแดงไหล พุ่นนะเห็นปะ โอ้โห ง่ายดายหวานเจี๊ยบ อื้อหือ นี่ ไม่ต้องตัดอะไรให้มันลำบากยากนะครับทุกคนสนใจตะกร้าสีเหลืองใต้คลิปด้านซ้ายมือนะครับนี่กรรไกรตัดกิ่งด้ามยาวครับทุกคน